ได้แล้วเนี่ย ไปโอป้าน้ำบไหว นี่ ไปเลยโอวิวภูเขามันภูเขา
애들 안 갔는데?
เธอเฮซ
응.
จะพาไปล่องแพพยัคฆ์เรือพยัคฆ์เด้อพี่น้อง มากันจ้า ไปล่องแพพยัคฆ์นะคะ พาจีนุ่นเคน พาจีนุ่นออน
ว่าปัญหานี่มันสิได้อยู่ตามแต่ย่ามันจักมันสิได้เป็นนายกบ่
โอ้แดด3 โมงยังหอนอยู่ ได้ ไปแล้วบ่ ไปแล้ว
หาได้ปะ
อีหยังอ่ะมันกลับมาแล้วบ่ ไปล่องแพไปล่อง นี่ ไปแบบนี้เลยนะคะ ไปล่องเรือนะคะล่องเรือ เอา ไปล่องกันนะคะ กางเกง สไตล์
ไปแล้ว พลังพวกชิงชิงชิงป๊อก
กางเกงขายาวโบเดลมาน้ำเนาะไอ้นั่นน่ะ
นี่นะไม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวบอก อยู่เถิงบอกไปเอาดู ไปกันเจ้า
ชาร์จแบตไว้ในห้องมาเลย เดี๋ยวขี้การ์ดเรา
โอ้มานั่งกินข้าวไปตอนเย็น
น้ำเลือก
สวยมาก
โอ้ย
โอ้ยเปล่า
เดี๋ยวลอยโอ้หา ไม่ให้ มาไม่
เออ เดี๋ยวเขาจะเตรียมให้ เขาจะเตรียมให้ลงไปก่อน ลงไปก่อน นะ พิซซ่าฮัท1190
ลอยน้ำไปเลย
นี่ถ่ายรูปตรงนี้งามด้วยนะ
ลอยน้ำ
โอปะ เสือพานอยู่ตั้งเก
นี่พายบ่ได้
<laughs>
อันนี้พายบ่ได้ได้ไง
ถ้าบ่ได้ก็
อันน่ะ
วิวสวยมากเลย
ถือเอา
คุณแม่นั่งหน้าเห็นไหมไอ้
ค่ะ
แม่มานั่งหน้า
อันนั้นนั่งตรงกลาง
มานั่งตรงกลางแม่สินั่งนะ
<laughs> ระวังเด้อลูกไอ้นั่นแม่
ลุกกันลุกกัน
เอ๊ะมันเปียก
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ไปยังไปยัง
ลุกเลยเก้าอี้
มันเปียกไปเอา
แม่ แม่ลูกแม่ต้อง
เอ
<laughs>
อ แม่สินั่งนะ
ไปแล้วจ้ะอุ้ยน้ำเขียว น้ำเขียวดีขนาด
มา2-3 วัน ที่แล้วมันฝนครับ
โอ้
ปกติน้ำใสครับ
โอ้ งามเด้อล่ะ <laughs> ผู้สาว เออ
อันนั้นไม่เห็นเลยออกข้าง
<laughs>
ออกข้างเลย
เออ เดี๋ยวมา ไปจ้า พายเรือกันจ้า นี่วิวข้างหลังงามงามเบิงคุณนะภูเขา สวยมากเลยค่ะ สวยๆชมธรรมชาติ
อันนี้แต่ก่อนนี่เขาเจ้าใส่ เสือกปีนขึ้นไปครับ
อืม
เห็นว่าครับเล็กหมองนั้นครับเขาจะปีนขึ้นตามแผ่นเล็กหมองนั้น
โอ้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเลิศแล้ว คนมาเที่ยวหลาย เห็นปะ ไม่เหรอ มาพายเรือ เรือพยักเลยเนาะเรือพยัก โอ้
절로 가야 돼요. 일로 가도 되는구나.
น้ำมันไหลไปทางนี้เนาะน้ำไหล
เดี๋ยวลงทางน้ำไหล
มาจ้ามาพายเรือกันจ้า
ถ้าไผมักแบบตื่นเต้นเนี่ยก็มาหน้าฝน
โว้ยเป็นตาย้าน แห้งไปยังแล้ว มาจ้าเอาไปวีวีจกกับแม่วีเออ ยกยกค่ะ โอ้ยคุณโอปาอัดแน่ โอ้ยคุณโอปาอัด ว้า อับนะเนี่ยอับนะเนี่ยเทศโอ้ <laughs> พายแต่แบบอยู่แซงหนาแล้วเด้ ข่อยจะแซงหนาแล้วเด้ ทายอยู่เนี่ย แซงหนาแล้ว <laughs> ไอพิซซ่ามันพาย พิซซ่ามันพาย แทนคุณครับแทนคุณแทนคุณมัน หลอดป้องไอเสือเอา เออท้ายแล้วไป พายเรือพยักนะคะพายเรือพยักที่ราวนะคะ พายเรือไป หันหน้ามาดูแล้วปะที่เนี่ย เออ ได้แล้วเนี่ย ไปโอป้าน้ำมาไว ไปเลย
ทางนี้ตำ
<laughs> นั่นเสี่ยงหนาเลยเห็นปะ ไปเลยไปเลย
ไปแม็กไปแม็กตำหิน
นี่ไปเลยโอวิวภูเขามันภูเขาคุ้ยบนเนยอยู่ <laughs> ภูเขาบ่
ขาแดง
เขาจะเอิญมาภูเขาคุ้ย <laughs> ภูเขาหัวคุ้ย
แล้วอ้อย ทีนี้ยไม่กัน นี่นะอันนี้ได้
<laughs> ใกล้ถึงแล้ว วูนาน้ำแนมเห็นก้อนหิน น้ำใสมาก น้ำใส มากเลย โมเคไทยมาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะดู อากาศตอนเช้านี่สวยมากเลยจ้าดูนะคะ ภูเขานะคะภูเขา สวยมากเลยนะคะ